รู้แล้ว นี่ไง อย่างนี้ไง อย่างนี้ไงโห ใช่ป่าวะ ลองดูกัน ไม่ลองไม่รู้ครับเอาชิบหายแล้วไม่ถึง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรามีเห็ดเขียวอยู่ เราไม่กลัวใคร ทั้งนั้นเห็นไหมมีเห็ดเขียวอะไรก็เด้งไปหมด ดึง อ่า เย็ดแค่เป็นไงผ่านแล้ว โอ้โหอ้าว to be continue
Afraid of the big black
โอ้ shit แม่ กลับมาเกมนี้ครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเอ่อ อะไรวะ Eryi นะครับ เดี๋ยวลดเสียงก่อน เฮ้ย ปิดลำโพง อ่า ลดเสียงก่อน เหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็พอ Color ยี่สิบสี่ Windows Setting Arc อะไรเนี่ย Windows Arc ช่างแม่งครับ โอเค ก็สวัสดีท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็กลับมากับเอ่อมัตสึยะทาคุมิ Channel นะครับ ทุย ไม่ใช่ TKM ซี จี Channel นั่นเองนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกมเดิมนะครับ เอ่อ L N G is Action นะครับ ก็คือแบบว่า part ที่แล้วนะที่ที่เล่นไปคือแบบว่า โอ้ย เสียงดังดัง ปิดเสียงได้บ่ มึงเงียบไปเลยดีไหม เออ โอเคครับ ก็ part ที่แล้วที่เล่นไปก็คือเป็นตัวทดลองเล่นนะครับ ไม่ใช่ตัวเต็มนะครับ ไอ้เหี้ยแล้วที่กูตายเอาตายเอาไอ้เหี้ยแม่งแบบว่า ถึงกับเซ็งกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยลองไปหาตัวเต็มดูที่ผมเล่นคราวที่แล้วแล้วมันขึ้นว่า to be continue ฮะ ก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ มันเป็นตัวรองหรือเปล่า กูว่าใช่เลยเหี้ยไม่เป็นตัวรองเล่น วันนี้เรามาเล่นตัวเต็มกันครับ เล่นกันเลย เริ่มกันที่ ชีวิตสองอ่า อิลลี่ดับลี่ฉันชอบเมลอนมาก That the ฉันต้องการ ฉันต้องการอะไรวะไปหา จากเพื่อมากินอะไรวะ จากที่นั่นมามากิน เพราะตอนนี้กำลังหิว โอ้ย let's go ฉันจะ ฉันจะไป รีบไปรีบกลับ อ่า รีบไปรีบกลับ อ่า รีบไป เฮ้ย เอ้า ไอ้เหี้ย ใครแม่งปากะละมังลงมาวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อู ไปแล้ว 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 อือหือ อ๋อเหมือนเหมือนกันนะครับ อุ้ย อะไรมังกรลงนั้นนะอะไรวะ โอ้ตรงนี้รู้แล้ว เฮ้ย กระตุก Early to the state goal ฉันใกล้ถึงจุดหมายแล้ว Save point ต้องไปหา save point ให้ได้ Good luck อ่า ตรงนี้กูรู้หมดแล้ว ตรงนี้กูรู้ เอ้ย ตรงนี้กูรู้หมดแล้ว ตรงนี้กูรู้หมดแล้ว ไม่ต้องห่วง ตอนนี้กูผ่านหมดแล้ว ฉันผ่านมาเยอะ เจ็บมาเยอะ ผมก็อดทน ผ่านมาได้ อ่า ผมอดทนแล้วก็ผ่านมาได้มันไม่ใช่เรื่องยากเลย ไม่ใช่เรื่องยากเลยไม่ใช่เรื่องยากเลยสังเกตว่าเอฟเฟกต์ของ อันนี้จะต่างจากครั้งที่แล้วสิ้นเชิงเลยนะครับ ผมผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะ แต่ผมก็สู้เพื่อทุกคนเพื่อทุกคนเพื่อแฟนๆเพื่อทุกคนเพื่อทุกคนเพื่อทุกคน เพื่อทุกคนเพื่อทุกคนผมทำผมผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะ ผมสู้ผมสู้เพื่อทุกคนสู้เพื่อทุกคนไม่ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว ผมสู้เพื่อทุกคน ผมไม่อ่อนแอและผมก็ไม่เล็กนะครับอ่าผมผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะผ่านเนื้อเจ็บมาเยอะ ผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะแป๊บเดียวผ่านครับโอ้โห แม่ไม่ผิดหวังจริงที่มีประสบการณ์ อ่าไปด่านต่อไปกันเลย เฮ้ยอุ้ย อืมดอกไม้กินคนแม่งลงมาเกือบแดกชีวิตกูไปอีกหนึ่งครับแม่กับดักแค่นี้อุ้ยโอ้โห ทำไมตรงนี้มันเปลี่ยนไปวะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เชี่ยตัวเหยียบไม่โดนวะเฮ้ยเดี๋ยวตัวผมขาวทำไมทำไมหน้าหน้ามันน่ารักขึ้นวะเฮ้ยอุ้ย เกือบอีกแล้วเกือบอีกแล้ว เอ้ยโอ้โหตกใจอ่าขึ้นมา อ่าไอ้เชี่ยนี่กูไม่เอาเฮ้ยทำไมมันน่ารักขึ้นวะ เฮ้ยทำไมหน้าขาวมันน่ารักขึ้นนะ เฮ้ยเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงวะเนี่ย ไม่ไม่ไม่เฮ้ยทำไมมันเด้งเองวะ โอ้ตรงนี้จำได้อื้อหือเกือบ เกือบโดนแดก อืม save point ปา วิ่ง step เดิม อ้าว อ้าว มันโดน เฮ้ย ไอ้เหี้ย มีหนามด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อเมื่อกี้น้องทำอะไรอ่ะ เอ้ยขยับได้ด้วยน่ารักอ่ะ อุ้ยจะอุ้ย เฮ้ยอันนี้เป็นตัวเต็มสมที่เป็นตัวเต็มครับน่ารักกว่านี้เยอะเลยอุ้ย นี่โห step เทพแล้วผ่านได้อย่างง่ายดายครับโหแต่ละด่าน ผมผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะผมบอกแล้ว เฮ้ย ทัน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 ยังทันอยู่อ่าผมผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะทำไมหน้าตาไอตัวขาวมันน่ารักขึ้นวะ เฮ้ยมังกร มังกรเนี่ยอะไรวะเฮ้ยเริ่มสูนแล้วเว้ย อะไรอะ เฮ้ย เย็ดเข้ อ๋อฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยผู้เฮ้ยสาวน้อย โทษนะแต่ฉันคงไม่ผ่านไปหรอก เธอต้องเธอต้องอะไรวะต้องต้องกำจัดฉันแล้ว เธอต้องกำจัดฉันแล้วผ่านไปให้ได้งั้นเหรอมามาเริ่มการโจมตีครั้งแรกกันดีกว่าอ่า เฮ้ยมีเลือดด้วยเฮ้ยเฮ้ยจะเฮ้ยบุกเบนเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ อะไรอะเฮ้ยทำไงอะเฮ้ยหินเหรอปาใส่แม่งเอาเลยไม่โอ้โหโอ้ไม่ เฮ้ยอืมเต็มเต็ม ยังไงแล้วไงแล้วไงอะแล้วไงอุ้ย เฮ้ยเออโอ้โหโอ้โห เยอะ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  เยอะเยอะมึงเยอะ อะไรวะเฮ้ยไม่ใช่เรื่องยากครับแค่นี้ step เราเทพแล้ว อืมเอ้ยหินหินหินมาแล้ว เฮ้ยนี่กลางอากาศ ไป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  เดี๋ยวเราไปชิดเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเยี่ยมโอ้โห เฮ้ยอืม แม่งเอ้ย เฮ้ยตรงนี้ต้อง เฮ้ย อ้าว อ้าว fail แล้วมึงอะ fail ละ fail ละกูอยู่ข้างหลังมึงอะ เฮ้ยอู้อุ้ยอู้อู้ไม่ไม่ไม่เฮ้ยอ่ะ เยี่ยมชนะแล้ว เฮ้ย อู้ สุดยอด เย็ดแค่ ชนะ <laughs> ถ้าชนะน่ารักวะ อู้ทำไมมันง่ายจังวะ เฮ้ยหรือว่าเรา เรา step ดีวะ เฮ้ยวะเฮ้ย ชุดว่ายน้ำ น่ารักอ่ะ อ้าวไอ้เหี้ย <laughs> บอกน่ารักตายเลย เฮ้ยน่ารักว่ะชุดว่ายน้ำอ้าวทำไมมันลอยขึ้นเองวะ อ้าว อ๋ออ๋อ เฮ้ยเพชรเพชร เจลจะอ้าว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 ชิบหายเหอะ หลอกให้กูมาเก็บนี่หว่าโห อันนี้ไม่รู้เพราะว่ายังไม่ได้เล่นด่านตรงนี้เลย เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย อะไรวะโอ้ วันนี้เป็นว่ายน้ำเป็นปลาครับอุ้ย เออ เออ สัตว์ชุดว่ายน้ำน่ารักใช่เอ้า โอ้ย เริ่มเฟลแล้วครับเพราะว่าตรงนี้ยังไม่เคยเล่นเลยนะอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบ เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้ปลาเหี้ยไอ้สัตว์ โอ้แล้วน้องน้องโดนปลาแค่นี้น้องเจ็บเอ้า อะไรวะ มันคุมยากยังวะ เอ้า ปลาพุ่งใส่กูเฉยเลย ชิบหายเหอะกวนตีนปลากู หลบไงวะมันหลบยากอ่ะมันคุมไม่ได้อ่ะ มันเก็บของได้ป่าวะมันเก็บปลาได้ป่าวะ โดโดก็ไม่ได้ด้วยครับจับปลาไม่ได้ด้วยโอ้โหยากยากอ่ะอย่างงี้ยาก มันต้องดำน้ำอะครับ อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย ทำไงวะ แม่งคุมก็ยาก คือมันต้องทรงตัวดีๆนะครับนะนะ เอ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ย อุ้ย ไอป่าเฮีย โอ้ย แม่ง อุ้ย อ้าว แม่งเสือก โอ้ โอ้ย เอ้ย เอ้ยนี่หลบได้ อ่ากดอ้าว เอาชิบหายละ อ้าว ไปไง เฮ้ย โห ปุ๊บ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 จับจังหวะเฮ้ย จับจังหวะเอาเฮ้ย หนึ่ง สอง สามไปแล้วอ้าวหายไปแล้วอ้า ไม่มี save point ด้วยครับโอ้โหต้องเริ่มใหม่ไกลเลยอะ ยิ่งคุมยากอยู่ตรงนี้ เผลอไปติดกับดักอีก แล้วไม่กดตรงนี้มันจะเป็นไรเปล่าวะลองไม่กดดูเอ้า โอ้ย แม่งเอ้ยสิบเก้าละ เอ้ย อะไรวะ เมื่อกี้อุตส่าห์ผ่านบอสมาสเต็ปเทพ นี่มาตายหาเอาตายหาเอาง่ายๆ เอา โอ้ย ลอง เออ เออ เส้นชัยอยู่ข้างหน้า ไอ้เฮีย พ่อมึงตาย แม่งเสือกย้อนอีกไอ้สัตว์ล่อกูอีกไอ้เหี้ยควย เอ้ยอย่ากด กูว่าละแม่งจะผ่านง่ายเลยเกินไป เหี้ย ล่อกูอีก ฆ่าแม่งไอ้เหี้ย เออได้แล้วเว้ย ตรงนี้มันต้องมีอะไรแน่เลยครับผมว่า ไม่ใช่ง่ายๆเลยครับตรงเนี้ย ข้างหน้าเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆเลยครับ มันไม่ใช่ง่ายๆเลยที่จะผ่านไปได้อ่ะไม่ลองไม่รู้ โอ้ พุ่งใส่กูเลยไอ้เหี้ยปลาควย มันต้องโอ้โหคุมยากคุมยากแถมข้างหน้าอะไรมีหนามอะไรวะน่ะ เฮ้ย โอ้โห คุมยากว่ะ ยากยากยาก อันนี้ยากจริง เนี่ย พอขึ้นสูงก็สูงเกินไปอีก น้อง น้องว่าย น้องว่ายช้าๆดิ อุ้ย ปลาปลาปลาไม่ได้แดกหรอก เฮ้ยน่ะ เฮ้ย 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 ทำไมมันลงวะ ขึ้นดิ โห แล้วเมื่อกี้หนาแม่งแยกล่างได้ด้วยครับ เอ้า ไม่น่ากดขึ้นเลย พอขึ้นแล้วจะเป็นอย่างเงี้ยครับ ขึ้นมันก็ขึ้นไปเลย นั่นแหละอีกแล้วอีกแล้ว อ๋อ นี่กระแสน้ำวนเหรอ ทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ ที่เมื่อกี้ขึ้นเอา ขึ้นเอา ขึ้นเอา เห็นไหมขึ้นอีกแล้ว เนี่ย โอ้โห อ่ะ วายตรง เอา พอไม่คุมมันก็ขึ้นอีก อ๋อ ถ้าไม่คุมมันจะว่ายขึ้นอย่างงี้เหรอ อ๋อ มันกระแสน้ำขึ้น กระแสน้ำขึ้น กระแสน้ำขึ้น ขึ้น ขึ้นลง เฮ้ย เฮ้ย ขึ้น มันไม่ขึ้นนะ แม่งเอ้ย อ๋อ ต้องดูที่ฟองน้ำก็ถึงว่าทำไมมันขึ้นไวจัง เราต้องคอยกดลงไว้ตลอดครับ ไม่งั้นมันจะขึ้นอย่างเงี้ยครับ โอ้ย ยากกว่ายากยาก อ้าว พอลงก็ลงดิ่งเลยเฮีย แม่ง ยากว่ะ ไอ้ปลาเฮียนี่ เอาไอ้เชี่ยเอ้ย